อาโนนายกลายเป็นซอมบี้เหรอเนี่ย พบกับอาโนนี่ก็เที่ยงแล้วนะ เขายังหลับปุ๋ยเหมือนเด็กเลย อาโนนายมีเวลาให้หลับทั้งชีวิต ตื่นได้แล้ว มนุษย์ใช้เวลา1 ใน 3ของชีวิตไปกับการนอน ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญในการฟื้นฟูร่างกาย สัตว์บางชนิดอย่างนก สัตว์ทะเล และสัตว์เลื้อยคลาน สามารถตื่นได้นานกว่า 10 วัน โดยที่ครึ่งหนึ่งของสมองหลับและอีกครึ่งหนึ่งยังตื่นอยู่ เพื่อไม่ให้เสียเวลา สตรีมเมอร์ชาวเอเชียแอนดี้หลับออนไลน์และได้เงินไปกว่า 16,000 เหรียญในคืนเดียวจากการบริจาค ฉันว่ามีคนบุกรุกเข้าบ้านนายนะอาโน
ตื่นเร็ว
อาโน พวกนี้ใครกันเนี่ย ไม่มีอะไรดูคล้ายเพื่อนนายเลย ยินดีด้วยอานี่ ดูเหมือนนายจะพาตัวเองไปเจอกับปัญหาใหญ่อีกแล้ว ห้องสกปรกนี่มันที่ไหนนะเนี่ย ยังกับหอนักศึกษา แต่คงไม่ใช่มหาลัยที่ดีนะ ว้าว อาโน นายกลายเป็นดาราในรายการเรียลิตี้ไปแล้วเนี่ย พวกนี้ไปเอาข้อมูลของนายมาจากไหนกันเนี่ย ให้ตายสิ ฉันว่านายคงถูกสลับตัวมา แล้วพวกนั้นต้องการอะไรจากนายล่ะ ไม่นะ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย อาโน นายยังไม่ได้หลับเหรอ ไม่ได้นอน1 วันทำให้มีอาการปวดหัว การรับฟังจะมีปัญหาและมีเสียงกวน ความทรงจำมีความสับสน
นายต้องเข้านอน
เชื่อกันว่าโดยปกติมนุษย์อดหลับได้ไม่เกิน 5 วัน หลังจากนั้นปัญหาก็จะเริ่มตามมา อาการหลอนทางตาและเสียงจะเริ่มเกิดขึ้น คนแรกที่ทำสถิติอดหลับก็คือเด็กอายุ 17 ปี แรนดี้ การ์เนอร์ เขาตื่นเป็นเวลา 11 วัน แต่สถิตินี้ก็ถูกทำลายโดยโรเบิร์ต แมคโดนัลล์ที่ไม่หลับกว่า 19 วัน แต่ตัวแทนของกินเนสบุ๊กไม่สามารถยืนยันได้ และการทดลองแบบนี้กับตัวเองก็สร้างอันตรายให้กับสุขภาพด้วย เหลือนายคนเดียวแล้วนะอาโนเพื่อนยาก ฉันนึกถึงนักวิทยาศาสตร์โซเวียตเลยล่ะ เขานำตัวคน 5 คนมาขังในห้อง 15 วัน โดยใช้แก๊สทำให้ตื่นตลอดเวลา อาโน นายรอดแล้ว คงอยากกลับบ้านและนอนหลับให้สบายละสิ แต่ดูเหมือนนายต้องใช้เวลา 30 วันโดยไม่นอน เพื่อเดินทางให้ถึงเมืองที่ใกล้ที่สุดนะ เอาล่ะโชคดีนะอาโน